นับวันยิ่งทวีคูณความแซ่บขึ้นตลอดตลอดค่ะสำหรับสาวก้านยาวผิวเข้มเสียงดีคนนี้ใบเฟิร์น สุทธิยาที่ล่าสุดแววว่าตอนนี้กำลังเตรียมผลงานเพลงใหม่ไว้รอเสิร์ฟแฟนๆอีกแล้วค่ะจะเป็นเพลงแบบไหนไปฟังกันเลย
สวัสดีค่ะใบเฟิร์น สุทธิยาค่ะ จากสังกัดฤกษ์ดีเพลย์ค่ะ
อัปเดตผลงานนิดนึงค่ะ
ก็ใหม่ล่าสุดเนาะกับผลงานเพลงขอคนพิเศษกับร่อนที่ปล่อยมานะคะ
อ่า
ก็ ปล่อยไปพักหนึ่งแล้วนะคะ ทิ้งช่วงห่างจากโควิดมาก็ยังไม่ได้มีซิงเกิลใด ๆนะคะ
ค่ะ
ก็กำลังทำอยู่ตอนนี้คืบหน้าไปได้เยอะแล้วก็จริงๆก่อนหน้านี้มี plan จะปล่อยก่อนปีใหม่
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าด้วยช่วงระยะเวลาแล้วก็ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างก็เลยเลื่อนการปล่อยไปเป็นหลังปีใหม่แทนค่ะ
เป็นยังไงพูดถึงนิดนึงซิงเกิลนี้
สำหรับซิงเกิลนี้ก็ จริงๆจะควบเลยทั้งช้าและเร็วนะคะ
อ่า
ก็สำหรับผลงานเพลงเร็วเนี่ยก็จะเป็น แนวที่หลายๆคนไม่เคยฟัง แล้วเฟิร์นเองก็ เป็นแนวที่ชื่นชอบ แต่ว่ายังไม่เคยทำเป็นซิงเกิลของตัวเองเท่านั้นเองค่ะ
ยังเป็นลูกทุ่งอยู่ไหม
ยังเป็นลูกทุ่งอยู่ค่ะ แต่มีเพิ่มความเป็นอีสานเยอะมากขึ้น
เออเรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์
อ่า ค่ะ
เร็วเมื่อไหร่จะได้ฟังเร็วๆนี้
หลังปีใหม่แน่นอนค่ะ หลังปีใหม่แน่นอน น่าจะประมาณกลางๆเดือนมกรา นะประมาณนั้นฝากติดตามผลงานเพลงของใบเฟิร์นด้วยนะคะ กับผลงานเพลงอขอคนพิเศษแล้วก็ร่อน แล้วก็เร็วๆนี้ที่จะปล่อยให้ได้ฟังกัน ขออุบไว้ก่อนว่าชื่อเพลงอะไร แต่บอกได้เลยว่าแซ่บแน่นอนไม่มีเปลี่ยนค่ะ
จะแซ่บขนาดไหนอดใจรอกันอีกสักนิดนะจ๊ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย